สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 3 นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง 3 นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็มีเสียงในหัว ถามตัวเองว่า ฉันฝันไปทำไม จะไหวไหมนะ หรือว่าสุดท้ายมันอาจจะสายเกินไปแล้ว เชื่อไหมครับว่า ผมเองก็เคยมีคำถามแบบนี้อยู่เต็มหัว โดยเฉพาะตอนที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเร็วกว่าตัวเอง หรือแม้แต่ตอนที่เดินไปแล้ว ดันเจออุปสรรคเต็มไปหมด จนเริ่มไม่แน่ใจว่าเรายังควรเดินต่อไปไหม แต่วันหนึ่งผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างครับ ความฝันไม่เคยสายถ้าเราไม่หยุดเดิน และวันนี้ผมอยากมาเล่าให้ฟัง ผมโตมากับความฝันว่าอยากทำสิ่งที่มีความหมายกับคนอื่น แต่ก็เหมือนหลายคนครับ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความฝันบางช่วงก็ถูกพับเก็บไว้เพราะความจำเป็น ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องคนรอบตัว ผมเคยลองเดินตามฝันแบบเต็มแรง แล้วล้มดังมากจนเจ็บใจ แล้วก็มีช่วงที่ต้องหยุดทุกอย่าง โลกของผมเงียบลง หัวใจก็เงียบตาม ผมเคยคิดว่า หรือฝันของเรามันใหญ่เกินไป หรือเรามาช้าเกินไปหรือเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเจอเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้มุมมองผมเปลี่ยนไป ผมจำได้ว่าช่วงนั้นรู้สึกท้อมากจนไม่อยากลุกจากเตียง แต่ก็มีข้อความหนึ่งจากเพื่อนส่งมาว่า นายยังหายใจอยู่ นั่นแปลว่าเส้นทางยังไม่จบ มันเป็นคำง่ายๆนะครับ แต่ทำให้ผมนั่งคิดยาวเลย เราอาจไม่ได้เดินเร็วเหมือนคนอื่น เราอาจไม่ถึงเส้นชัยตามเวลาเดียวกัน แต่ถ้าเรายังไม่หยุด ยังมีแรงก้าว แปลว่าเรายังอยู่บนเส้นทางของเราอยู่ ผมเริ่มกลับมาเดินใหม่ ไม่เร็ว ไม่หวือหวา แต่มั่นคงและเต็มใจในทุกก้าว บางครั้งความฝันไม่ได้หายไปไหน แค่มันกำลังรอให้เราพร้อมที่จะกลับไปหามัน และต่อให้เราเริ่มต้นใหม่โดยไม่สนว่าจะอายุเท่าไหร่ ขอแค่เราไม่หยุดเดิน เราก็ยังเข้าใกล้มันได้ทุกวัน ผมอยากฝากเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีความฝันไหนสายเกินไป ถ้าคุณยังมีหัวใจที่กล้าฝัน และเท้าที่กล้าเดิน บางคนอาจใช้เวลา 5 ปี บางคนอาจใช้เวลา 10 ปี แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดหรือน่าอาย มันคือเรื่องจริงของแต่ละชีวิตที่มีจังหวะต่างกัน และถ้าวันนี้คุณยังเดินอยู่ แม้จะช้า แม้จะเต็มไปด้วยคำถาม คุณก็คือคนกล้าคนหนึ่งที่ยังไม่ยอมแพ้ ขอแค่อย่าหยุดเดินตามฝันก็พอ แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้คุณยังมีฝันอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจไหม คุณยังอยากเดินไปหามันอยู่ไหม หรือคุณเคยหยุดเดินเพราะอะไร มาแชร์ให้กันฟังได้นะครับ ในคอมเมนต์ บางทีเรื่องของคุณอาจเป็นกำลังใจให้ใครอีกคนที่กำลังลังเลอยู่ก็ได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอด 3 นาทีนี้นะครับ หวังว่าคุณจะได้พลังบางอย่างกลับไป ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ 3 นาทีเปลี่ยนชีวิตตอนหน้า อย่าลืมว่าแค่คุณยังเดินอยู่ คุณก็กำลังเปลี่ยนชีวิตของตัวเองอยู่ทุกวันครับ สวัสดีครับ